สวัสดีครับ ด้านหลังผมนะฮะ นี่ภูเขาเยอะมาก เดี๋ยวหมุนให้ดู ว้าบ นี่ ตรงนี้คือเหมือนกับตีนเขาหนึ่งนะครับของฮัลลาซาน ฮัลลาซานเนี่ยเป็นภูเขานะครับที่อยู่ใจกลางเกาะเชจูเลยนะครับ แล้วก็เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในเกาหลีใต้เลยนะครับ ฮัลลาซานเนี่ยอยู่ตรงกลางเลยนะครับ เป็นภูเขาไฟที่ระเบิดออกมาฟรุ่มและทำให้ลาวานะครับไหลๆๆๆๆกลายเป็นเกาะเชจูในปัจจุบันนะครับ ความสูงที่บอกว่าสูงที่สุดในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยสูงเท่าไหร่ สูง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเลนะครับ ก็เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในเกาหลีใต้เลย นี่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปแวะ จริงๆฮัลลาซานเนี่ยเขาสามารถให้เราเดินขึ้นไปบนภูเขาได้นะครับ แต่ว่าจะมีประมาณ สี่ เส้นทางนะครับ จากตีนเขาเนี่ยขึ้นไปบนยอดของฮัลลาซานเลยนะครับ แต่ว่า สี่ เส้นทางเนี่ยครับ เส้นทางที่ใกล้ที่สุดเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงในการเดินนะครับ ก็คือเส้นทางย่องชิ่นนะครับ เขาก็จะเปิดเป็นรอบๆนะครับ ให้เดินไป เพราะข้างบนเนี่ยเป็นภูเขาธรรมชาติไม่มีที่พักนะครับ ดังนั้นก็ต้องสำรวจอุณหภูมิแล้วก็เวลาเปิดปิดให้ดีนะครับสำหรับการเดินภูเขา รอบๆเห็นไหมฮะ ป่าทั้งนั้นเลย เพราะที่นี่เนี่ยได้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกด้วยนะครับแน่สวยไหม ว่าการปีนเขาครับเขาให้ปีนได้ก็เนี่ยครับ ต้องเป็นแบบลุงๆเหล่านี้เลยเห็นไหมฮะ คือกฎของเขาเนี่ยต้องแบบเดินเขาจริงๆอะครับ คือไม่ใช่แต่งตัวเดินช้อปปิ้งแล้วไปเดินได้ การเดินเขาของเขาเนี่ยนะครับก็คือต้องแต่งตัวนะครับ สีสดๆ ให้มันตัดกับต้นไม้รอบๆบริเวณนี้เลยนะครับ รองเท้าก็ต้องเป็นรองเท้าปีนเขา แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องมีไม้ครับ คอยพยุงค้ำยัน เรียกว่าเอาจริงเอาจัง และอย่างที่บอกว่าที่ข้างบนเนี่ยมันไม่ได้มีที่พักแรมนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจะเปิดการเดินเขาเป็นรอบๆเวลานะครับ คือเช็คสภาพอากาศกับรอบที่เปิดดีๆแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่กำลังจะเดินขึ้นไปนะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับว่าฮัลลาซานที่เขาให้ปีนเขานะฮะ มีตารางบอกเห็นไหมครับ แหม อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ มีหลายจุดเลย แล้วก็ตารางนะฮะ ให้ดูว่าจะเริ่มกี่โมงเสร็จกี่โมงนะครับ คำถามก็คือว่ายอดเขาเนี่ยนะครับ เวลาเจ้าหน้าที่เขาจะต้องเดินขึ้นไปเนี่ย เพื่อไปซ่อมฟงซ่อมไฟหรือไปดูคนหรือไปอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ คำถามคือเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้เวลาเดินหลายกิโลเลยหรือถึงจะเดินขึ้นไปนะครับ คำตอบที่เดาง่ายๆก็คือเจ้ารางเนี่ยครับ มันจะมีรางเหล็ก ตั้งแต่ตีนเขาเลยนะครับ นี่มีสถานีอยู่ที่นี่แวบ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปถึงข้างบนนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยนั่งรถรางลงมานะครับ ก็เดาๆเอาว่า นี่ครับ เวลาเจ้าหน้าที่จะต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ ทำภารกิจหรือใดๆเนี่ย เขาจะนั่งรถรางขึ้นไปครับ ตรงตีนภูเขานะครับ ผมแอบซนอยู่นิดนึงก็คือว่ามันจะมีสถานีที่เป็นปืนลมอ่า เมื่อกี้เนี่ยเห็นเขามา ฉีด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 กันนะครับ ก็เข้าใจว่าเป็นการฉีดไล่พวกแบบหญ้าฝุ่นแมลงหรือว่าหิมะอะไรเงี้ยครับ แทนที่จะใช้มือปัดให้มันโดนหรือติดเชื้อเป็นแผลหรือโดนหนามอะไรนะครับ ก็ใช้ปืนฉีดเอา ซึ่งแรงมาก โอ้เห็นไหม แรงทีเดียว ซึ่งอันนี้เขาระวังไว้นะครับ ห้ามเด็กเข้า เดี๋ยวฉีดให้ดู แรง แรงมากเลยนะฮะ ปืนเนี่ย ฮัลลาซานเนี่ย อย่างที่บอกว่าวันนี้ มากับทัวร์จ้า เลยไม่ได้เดินขึ้น น่าเสียดายมากเลยนะครับ คือถ้ามาคนเดียวแล้วมีเวลาเยอะเนี่ย จะเดินขึ้น ภูเขาเลย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตรงไหนเนี่ยเป็นยอดเขาของฮัลลาซาน เพราะว่ารอบๆผมเนี่ยนะครับ มันเป็นภูเขาหมดเลยฮะ เนี่ย แล้วก็มันไม่มีป้ายบอกว่าตรงไหนมันเป็นยอดเขา แต่ว่าตรงยอดเขาเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้เล่าเนี่ยก็คือ มันเป็นปากปล่องภูเขาไฟนะครับที่ระเบิดแล้ว ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นยอดเขามันไม่ได้แหลมขึ้นไปนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆฝาหม้อที่คว่ำอะครับ คือเป็นแอ่งอย่างนี้นะครับ ความกว้างรอบๆเนี่ยกว้างประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร แล้วก็ลึกลงไปนะครับ หนึ่งร้อยแปด เมตร ก็เป็นน้ำขังอยู่ข้างบนนั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าถ้าใครจมลงไปก็เป็นทะเลสาบอันนึงเลยแหละนะฮะ ใหญ่มาก นี่นี่คือฮัลลาซานนะครับ นี่คือหิมะ เป็นบ้านของคิตตี้เลยนะครับ Hello Kitty Island ซึ่งผมก็อยู่ใน Apple ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์หรือแชร์คลิปได้นะครับ